สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะพบกับผม Magic Fluke กับตอน คาถาที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มแรกเลยเรามาลองดูดีกว่าว่า คาถาที่หนึ่งนั้นมันมีของผสมอะไรบ้าง
Feminine.
ตอนแรกก็คือเนย
Tad. Ow.
เห็ดพิษ เหงือกคางคกนั่นเอง จากนั้นเราก็หาดูว่า แล้วก็เออไม่ใช่พูดผิด แล้วเขาก็ให้ใช้ส่วนผสมก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ตัวผสมก็คือไอ้นี่นะครับ เครื่องผสมมันเอง ซึ่งเรามีแล้ว เราก็แค่เพิ่มไป ด้านล่างเราก็เพิ่ม เราก็มีของ เห็ดพิษ เนย เหงือกคก คาถาแรกเนี่ย เราจะได้จากกล่องลึกลับนั่นเอง ถ้าเราเก็บกล่องลึกลับนั้นมาครบๆนะครับ เราก็จะมีของสามอย่างนี้ฟรีๆเลย หรือไม่ก็เราสามารถซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าซื้อที่ตรงไหน แต่คาถาแรกเริ่มเลย เราก็เพิ่ม ไปให้ทั้งสามอย่างนี้ยังไงก็ได้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นเราก็ประจุใส่ไม้กายสิทธิ์ อ่านวิธีอ่านวิธีใช้ก่อนก็ได้ โอเค เมื่อเราอ่านวิธีใช้ เราก็จะรู้ว่า ให้เราใส่เข้าไปทางเนี้ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง เพื่อความแน่ใจนะครับ หรือว่าถ้ามันผิดเราก็ทำให้ว่างนั่นเอง โอเค ประจุใส่ไม้กายสิทธิ์กันเลย
Sibenun. It, uh, Bremen.
โอเค
Hello.
สาให้เป็นคางคก เราได้ค้นพบคาถาใหม่แล้ว ครับ มันก็จะปรากฏกาย สาให้เป็นคางคก มันก็จะอธิบายเปรยๆว่า อะไรนะ บางครั้งคุณต้องการแค่คางคก ว่าแต่คุณเคยลองพยายามหาซื้อคางคกจากร้านแถวย่านเมืองเก่าไหม แน่นอนคุณเคยหาแล้วเจอไหมล่ะ แน่นอนว่าไม่ นั่นเพราะว่าคางคกสูญพันธุ์ไปจากซิมซิตี้ ตั้งแต่ภรรยาของนายกรัฐมนตรีถูกจับได้ ว่าแอบจูบคางคก หุ่นสะโอสะอง แต่ตอนนี้คุณสามารถหาคางคกของคุณเองได้แล้ว โดยสาปให้ใครก็ได้ที่ต้องการให้เป็นคางคกชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว ศัตรู เพื่อนบ้าน เขา พวกเขาต่างกระหายที่จะเป็นคางคก แต่ระวังอย่าให้ใครจับได้ว่าคุณเป็นคางคก เอ้ย เป็น คุณเป็นคนที่เสกคาถานี้ เพราะคางคกยังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ในหลายๆแห่งในในนครซิมซิตี้ ก็สรุปได้เลยว่าคางคกอะสูญพันธุ์ไปจาก The Sims สอง เหรอ เอ้ยเอ้ยจากจาก The Sims จริงดิ เรามาทดลองดูนะครับ ผมจะสร้าง อ่า นี่ ผมจะสร้างแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง โอเค โอเค เจอแล้ว นี่ก็คือของตกแต่งนั่นเอง แต่ถ้าเราเติมใบบัวเยอะๆนะครับ เราจะเห็นว่า นั่นอะไรอะ ไหนว่าคางคกสูญพันธุ์ไง ไหนว่าคางคกสูญพันธุ์ไง สงสัยหลายๆคนคงบอกว่ามันเป็นแค่รูปปั้น ไม่ใช่ละมั้ง เฮ้ย ผมเคยเห็นมันขยับได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองคาถาใครใส่กับใครสักคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปลองดูในนี่ ไปกันเลย โอเค เราก็มาถึงแล้ว ผมมีคำคำแนะนำบางอย่างในการเสกคาถานี้ ถ้าเราเสกคาถาใส่คนที่เป็นแม่มดเหมือนเรา หรือว่ามีไม้กายสิทธิ์เหมือนเรานะครับ มีโอกาสอัตราการสูงมากที่เราจะโดนเขาเสกคาถากลับใส่เรานะครับ เราจะมาลองดูนั่นเอง ลองทิฟฟานี่ ทักทายเขาก่อน แล้วก็คำเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเสกคาถาใส่เขาก็มีโอกาสเหมือนกันที่ว่าความสัมพันธ์ล่ะจะลดลงเหมือนกันนะครับ
Oh,
สวัสดีจ้า โอเคเรามาเสกคาถาสายเป็นคางคกนั่นเอง ปรมบะเลเปปูม ติ้ม และทิฟฟานี่ก็กลายเป็นคางคกน่ารักน่ารักนั่นเอง
Mm-hmm. Uh, Paul Nadamanata Tutua stop.
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อะ เอ้ย
Eh,
<laughs> น่ารัก
na,
สมมติเราเสกคาถาใส่คนที่เป็น
Hmm? <laughs> Oh, it's
เราสามารถดูคาถาได้ตรงนี้ ไม้กายสิทธิ์ของคุณเนี่ยมีหนึ่ง แสดงว่าเราสามารถเสกได้แค่หนึ่งนะครับ
Oh, Shibata, is it what I know what is
โอเคเรามาลอง เอ้ย เราเสกได้ครั้งเดียวลืมไป
Oh, a Fred
โอเค ก็เป็นคางคกอย่างที่เห็น
is blue Farano.
แล้วก็กลับเป็นคนเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ก็ลดไปหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณครับ วิว